ค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กก็มาพร้อมกับเด็กๆทั้งสามคนเลย เพราะว่าอยากจะรีวิวด้วย
แม่เด็กๆสองคนได้ใช่เหรอ
เออเด็กๆทั้งสองคนไม่ใช่เด็กๆทั้งสามคน
แม่มีลูกสามคนเหรอ
แม่นับตัวเองเป็นเด็กไง ขำอะไร ขำอะไรขำขำตลกมากเลยนะเธอ อ่า วันนี้นะคะแม่ตั๊กก็จะมารีวิวนะคะลิปบาล์มค่ะ เพราะอะไร เพราะว่านี่นะคะ ลูกสาวกำลังจะเป็นสาวน้อยแล้วกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะคะ เอาเกาหัวเหาเหาหล่นเหาหล่น
ไม่ใช่ หนูงงหนูแปดปีเอง
แปดขวบนะคะกำลังจะเป็นสาวน้อยเนาะแม่ก็เลยสังเกตว่าปากชินบีเนี่ย แตกนะคะ เริ่มแตกแล้วก็แบบบางทีอากาศหนาวๆนะคะ ก็มีเลือดซึมเนาะที่ปากเนาะแม่ตั๊กก็เลยหาลิปนะคะ เพื่อที่จะมาให้น้องเขาบำรุงนะคะ ก็ไปเจอตัวนี้ที่บิ๊กซีนะคะ คือมันถูกมากแล้วก็สีสันเตะตานะคะ คุณแม่ๆเดี๋ยวตั๊กจะให้ดูนะคะ มันมีสามกลิ่นด้วยกันเนาะอันนี้นะคะลืมบอกยี่ห้อนะคะ อันนี้
ลิปแบบ
ยี่ห้อสยามซีเคร็ทรอยัล
ฮะ
แมงโก้นะคะ อันนี้ต้นสนเอามาดีๆอ่ะมันมีกลิ่นอะไรบ้าง
มันจะมีกลิ่น coconut นะคะ อันนี้หนูชอบกลิ่น coconut มากเลย
กลิ่นมะพร้าว กลิ่นมะพร้าวแล้วก็กลิ่นอันนี้นะคะ เห็นชัดไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่ตั๊กจะให้ดูนะคะ กลิ่นมะม่วงนะคะ กับต้นสน
ของสนเป็นกลิ่นมังคุด mango sweet
กับต้นสนกลิ่นแม่มังคุดเดี๋ยวแม่ให้ดู โอ้โหแย่งเลยเลยมังคุด อันนี้มีกลิ่นอะไรบ้างนะมะพร้าวมะม่วงมังคุดโอ้โห
มะพร้าวแกะยากมากค่ะ
เป็นคนที่ทุ่มเทในการรีวิวมากนะคะอ่ะเราจะมาให้ดูเนื้อนะคะตรืดเดี๋ยวเอาแมงโก้ก่อนเนาะ
มันนิ่มมากค่ะ นี่
ทุกตัวนะคะทั้งสามกล่องนี้จะเป็นสีสีขาวขุ่นเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ได้เป็นสีเหลืองของมะม่วงนะคะ อันนี้แต่มันมีกลิ่นเฉพาะตัวของใครของมัน อันนี้หอมมะม่วง หอมมะม่วงมาก เหมือนมะม่วง
อุ้ย
เหมือนมะม่วงสุกแบบว่าทาปากไปแล้วจะรู้สึกหิวอ่ะอยากแกะอีกแล้ว มาไม่แกะให้
แม่หนูขอคนที่สาม
โอเค อันนี้กลิ่นมังคุดนะคะ
มังคุดหนูก็ชอบกินมังคุดนะแต่
โอ้แกะไม่ออก
หนูไม่ชอบกินมะม่วงมันกลิ่นอ่อน
แกะ คือต้นสนชอบมาจิ้มเล่นนะคะแม่ตั๊กก็เลยปิดแน่น พอปิดแน่นแล้วก็ <laughs> เข้า แกะไม่ออกอ่ะสน
จิ้มอีกแล้วจิ้มอีกแล้ว
แกะไม่ออก เดี๋ยวต้องให้ผู้ช่วยให้ตากล้องช่วยแกะแล้วล่ะอ่ะเอาไปแกะนะคะ อันนี้แกะกลิ่นมะพร้าว อ้าวฮึบ
ตอนนั้นพ่อแก่แล้วทีนี้มันงัดตรงนี้เลย
เดินผ่านกล้องใช่ พ่อปิดแน่นมากเลยอ่ะ เพราะว่าปิดหนีต้นสนนะคะ เดี๋ยวต้องไปให้ผู้ช่วย อ่าได้แล้ว
อันนี้ได้แล้ว
สีเหมือนกันนะคะ สีขาวขุ่นเหมือนกัน อ๋อ
โอ้
ออกไปเดี๋ยวนี้ เป็นการรีวิวที่ ออกมาแล้วนี้ อ่ะ <laughs> เพื่อที่จะให้ผู้ชมเห็นชัดๆนะคะต้นสน
แม่กินหอมมาก
รีวิวมารีวิวแบบขั้นเทพหอม
หอม
หอมไหมครับหอมไหมครับ
ไม่ต้องเอาไปเช็ดปากก็ได้
หอมไหม หอม หอม หอมกลิ่นอะไร หอมกลิ่นอะไรลูก โอ้โหเขาไม่ได้ทาแบบนั้นเดี๋ยวเขาไม่ได้ทาแบบนั้นจะเต็มปากเลย
แม่ของหนู แม่ของหนูหอมมาก
อันนี้ กลิ่นมะม่วง อันนี้ อันนี้กลิ่นมะพร้าว กลิ่นมะพร้าวหอมมากเหมือน เหมือนนวด เหมือนแบบนวดในตลับนวดในตะกร้าของคุณยายนะคะ ของคุณยายทวดนะคะ จะกลิ่นนี้เลยกลิ่นมะพร้าวเลยของสวนแม่ดมหน่อย อืมกลิ่นเหมือนมังคุด เหมือนมังคุด อะไรนะ กลิ่นอะไรนะนี่อันนี้มังคุดมังคุด อ่ะ ทาแล้วเป็นยังไงชินบีรู้สึกว่าทาแล้วเป็นยังไง
มัน ลื่นๆปากค่ะ
ลื่นๆมันๆนะคะ เป็นลิปบาล์มที่ทำให้รู้สึกนุ่มชุ่มชื่นปากไม่แตก อ๋อ สนเนี่ย อ่ะ
ขอขอทานหน่อย
ทีนี้มาถามดีกว่าว่า ระหว่างกลิ่นมะพร้าวกลิ่นมะม่วงแล้วก็กลิ่นมังคุดชินบีชอบกลิ่นอะไรที่สุด
อร่อยค่ะ นี่คือชอบกินที่หนูรีวิวนี่แหละค่ะ
ชอบกลิ่นมะพร้าวสวนมาชอบกลิ่นอะไรครับ
หนูก็เลยถือมา
สวนชอบกลิ่นอะไร
นี่คือสี
แมงคุดแมงคุด
แม่ชอบ
ส่วนแม่ชอบกลิ่นมะม่วงนะคะเพราะว่าแม่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินมะม่วงสุก โอ้ยหอมหอมแล้วแบบทาแล้วหิวอ่ะทาแล้ว
ต่างคนต่างชอบของตน่เอง
เอ อ อันนี้ที่แม่ตั๊กเลือกมานะคะเพราะว่ามันราคาถูกตอนนี้ยิ่งถูกมากนะคะที่บิ๊กซีร้านเพียวนะคะร้านเพียวในบิ๊กซีเนี่ยเป็นเหมือนร้านขายยาเนาะอยู่ในบิ๊กซีนะคะ
ชอบบีบี แม่บี แม่ ใช่
ราคาแค่ยี่สิบบาทโอ้โหคุณแม่แม่คะไปจัดมาด่วนๆให้ลูกสาวลูกชายพกใส่กระเป๋านักเรียนไปทาได้เลยค่ะระหว่างวันเพราะว่าจะทำให้เขาได้พกไปทาระหว่างวันแล้วก็มีสีสันสดใสนะคะมันจะสีสันที่เหมาะกับเด็กๆแล้วก็วัย
บาย แม่ แม่
teen ๆวัยสาวๆอย่างเราด้วยนะคะ ไอคนนี้ก็รีวิวแบบขั้นเทพเหลือเกินนะคะโอ้โหต้องไปจัดมาแล้วล่ะต้นสนรีวิวสักขนาดนี้นะคะ
แม่มันมีกลิ่นอื่นไหมคะ
มีอยู่สามกลิ่นนะตอนนี้นะคะอะไรยี่สิบบาทเองเนาะก็คุณแม่คนไหนถ้าชอบนะคะก็สามารถไปซื้อได้นะคะที่ร้านเพียวใน Big C นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะเจออะไรดีๆแม่ตั๊กก็จะเอามาฝากอีกโอ้โห
สนเป็นคนหาที่สุดในครัวค่ะ
เป็นการรีวิวที่ฮามากฮามากอ่ะคลิปนี้พวกเราลากันไปก่อนบ๊ายบาย อ่ะดูกันอีกทีใช่หรือเปล่า mango
ของหนูเป็นรูปเทพธิดาของแม่เป็นรูปยักษ์
มังคุดโอ้ยเธอกล้องอยู่นี่ มะม่วงมังคุดแล้วก็มะพร้าวลากันไปด้วยสยามซีเคร็ทรอยัลแมงโก้ลิปบาล์มค่ะบ๊ายบาย
ของสนเป็นรูปเทพ บ๊ายบาย